นิดนึงก็ยังดี สภาพหนูยมมาก อุตส่าห์สระผมเมื่อวาน สวัสดีค่ะ เย่ <laughs> เย่เหรอ เย่ สวัสดีทุกคน หวังว่าจะยังไม่นอน หนูเพิ่งกลับมาจากงานบัสกิ้ง ไปกินข้าวมา คนดูนี่มันเป็นแบบแตงโม แตงโม มะพร้าว อะไรสักอย่าง รสชาติเหมือนแบบขนมไทยอะ แบบใส่กะทิอะไรอย่างเงี้ย แต่อร่อยนะ หนูชอบ รู้สึกแบบเหมาะกับ summer แบบกินหน้าร้อนอะไรอย่างงี้ งานสนุกไหม สนุก แต่ว่าตอนอยู่ในงานหนูไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปใช่ไหมคะ หนูแบบไม่มีรูปเลยอะ <laughs> หนูไม่ได้ถ่ายกับเสื้อแซดคิวปิดด้วยซ้ำ อุ๊ย มีมีแบบหนึ่ง ไปแล้ว หนูไม่ได้ถ่ายกับเสื้อแซดคิวปิดด้วยซ้ำไป นี่ อุ๊ยด้าน นี่ เขาให้กลับมาด้วยแหละ นี่ไซส์ M ตัวใหญ่อยู่นะ ใส่ ใส่แบบคลุมขาได้แบบนี้เลย <laughs> นี่ไซส์ M หนูชอบนะแบบเสื้อดูวัยรุ่นนะ <laughs> นี่ อันนี้ได้แสดง Sad Cupid ครั้งแรกด้วย แบบตื่นเต้นมาก Sad Cupid Cupid Sad หรือเรา Sad เอาดีๆ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เป็นแบบอะไรใหม่ๆเหมือนกัน คือเพลงนี้ครูพี่เบล ครูพี่เบลมาแบบว่า choreograph ท่าให้ด้วย แล้วก็มีคุณครูก้าวอีกคน แล้วก็ครูติ๊ก ครู ครูชื่ออะไรนะ เขาเก่งมากเลย ครูชื่ออะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ <laughs> ขอโทษค่ะครู <laughs> ช่วงนี้หนูแบบความจำสั้นครับ อันนี้เก่งมากเลยครับขึ้นครับ เต้นทั้ง Color Con แล้วก็ Random Dance แล้วก็ Sad Cupid ด้วย มีหน้ายักษ์กับน้อง เอ เอ็น ด้วยนะ <laughs> มีใครได้ไปดูบ้างคะ คือ คือทุกคนหนูมีอันหนึ่ง จะเล่าให้ฟัง <laughs> คือตอนที่ถึงคิว Sad Cupid ใช่ไหม พวกหนูก็แอบไปเปลี่ยนเสื้อมา เพราะตอนแรกก็ใส่ตัวนี้แบบสีชมพู Color Con อะไรอย่างนี้ คือพวกหนูก็แอบไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วก็แบบอยู่ในเต็นท์รออะไรอย่างนี้จนกว่าจะถึงคิว พอแบบถึงคิวแล้วพวกเราเดินไปสี่คน แล้วก็แบบปกติอะแฟนคลับที่เขาแบบลุกขึ้นมาจอยอะไรอย่างนี้ เขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเราฟังเพลงแล้วก็จะวิ่งมา แล้วพอเป็น Sad Cupid ทุกคนแบบ เพลงอะไรอะเพลงอะไรอะ แล้วแล้วข้างๆก็แบบเฮ้ยลุกไม่ลุกลุกไม่ลุก หนูขำมากแล้วหนูต้องแบบอินอินไงแบบต้องก้มหน้าแบบ sad sad นิดนึงแล้วค่อยแบบอะไรอย่างงี้แล้วหนูก็แบบเหลือบไปเห็นแล้วแบบ ตลก ไม่ได้ตลกนะหนูหนูแบบน่ารักดีเป็น moment อะไรแบบเซอร์ไพรส์ ไม่รู้จักอะสิ ตอนนี้รู้จักแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเต้นกันใน challenge ก็ได้ เดี๋ยวไปหาท่าง่ายๆให้ทุกคนเต้นได้ก่อน แต่ถ้าเป็นท่อนฮุกตอนนี้ที่เราเต้นกันก็จะแบบว่า ฉันคงเป็นฉันคงเป็นอุ้ย ขอบคุณค่ะเลี้ยงไอ <laughs> ขอบคุณนะ เป็นไงแปลว่าชอบ Sad Cupid ไม่ sad ละไม่ sad ละ <laughs> เรื่องไอมาไม่ sad ละ happy happy ทุกคนอย่า sad นะ คือเพลงมันยังไม่ได้ปล่อยแบบ สมบูรณ์ขนาดนั้นก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนรอ เอ็ม วี หรือว่าแบบรออ่านเนื้อเพลงก่อนอะไรอย่างนี้ ยังไม่อยาก spoil เยอะ แต่แบบวันนี้ทุกคนชอบแล้วก็แบบว่านั่งนั่งมองแบบถ่ายอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีคนนึงตอนที่เราเต้นใช่ไหม ถ่ายเสร็จแล้วโอ้โหอย่างเงี้ย หนูเห็นในคลิปหนูแบบดีใจที่ชอบนะ วันนี้กินข้าวอร่อยไหมคะ ก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว โอ้ไม่เห็นมีคนเลี้ยงเลย อร่อยไหม ทางนู้นกินข้าวอร่อยไหม หรืออิ่มใจแล้วเจอ member สี่สิบแปด หลายคนเลยวันนี้ค่ะ พี่ลูกเกด แชมแชมอุ้ยแต่หลายคนไปนะ แบบพี่เหมยอะไรอย่างงี้ พี่จริงก็ไปน้องเพลิน ใครอีก คนที่แบบว่าอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย เขาก็ไปงานกัน แล้วก็แบบน้องแพทเพิ่งเลิกเรียนก็มาอะไรเงี้ย พี่เอิญก็แวะมา แล้วก็มีน้องๆรุ่นหกด้วย เยอะเลย เต็มเลย อยากเต้นแล้ว อุ้ยอยากให้ทุกคนรอ คือแบบพวกหนูที่แบบว่าทำงานเยอะๆก็คือแบบทำ Sad Cupid ด้วย ทำโคโคลิโนโอกะด้วย แล้วก็ Stage แล้วก็ อื่นๆ <laughs> ใช่ มันก็เลยแบบพอได้ปล่อยเป็นงานงานไปก็แบบโอเคโล่งแล้วงานนี้แบบไปแล้ว ต่อไปอะไรต่อ ต่อไป stage ค่ะ stage ต่อ พี่ sad ครับโอ้หน่อยทำไม ทำไม sad อย่า sad เลยนะ ปล่อยให้ความ sad เป็นเรื่องของคิวปิด ทุกคนฟังออกหรือเปล่าว่าแบบว่าในเพลงมีท่อนอะไรบ้าง แล้วมีภาษาเหนือด้วยนะ เห็นมีแบบว่าคนแบบสังเกตแบบอุ๊ยในเพลงมีภาษาเหนืออะไรอย่างนี้ แล้วดูเต็มๆวันที่ห้าใช่ใช่วันที่ห้าก็อาจจะไม่ได้มากับเสื้อยืดแล้วหรือเปล่ามันก็คงต้องแบบ จัดเต็มขึ้นหรือเปล่าไหนๆก็แบบว่าอันนั้นก็คงเป็น first perf จริงๆอีกรอบหนึ่งให้ทุกคนแบบว่าร้องตามได้แล้วแบบปิ้วๆอะไรอย่างงี้เล่นกับพวกเราได้แล้ววันนั้นก็มารอดูนะแบบว่าไม่ใช่เสื้อยืดไม่ใช่เสื้อยืด <laughs> spoil เต็มที่มาก <laughs> ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น <laughs> อยากให้ทุกคนฝึกแบบว่าเต้นมาแบบท่อนง่ายๆก็ได้แบบปิ้วๆอะไรอย่างงี้ฉันคงเป็นแซ่บแบบปาดน้ำตาอะไรอย่างงี้เป็นปืนเป็นปืนแล้วก็มีท่าแบบ I love you คือเสี่ยวมากตอนตอนแบบเห็นท่าครั้งแรกแบบ <laughs> นี่มันมีความหมายด้วยนะมันแบบ ยิงใจปิ้วๆอะไรอย่างงี้แต่เดี๋ยวค่อยแบบมาขยายความตอนที่เพลงออกจริงๆ แต่ทุกคนแบบพูดถึงก็ดีใจค่ะ พวกเราก็เต็มที่มากๆที่จะทำได้หวังว่าทุกคนจะแบบชอบนะ วันที่ห้ารอเจอนะคะแก่ท่ารอและคิดถึงได้เลยเจอกันเชียงใหม่รู้สึกตัวเองแบบไม่ได้กลับเชียงใหม่นานมากคือกลับนะแต่รู้สึกยังไม่กลับเลยอะคือกลับปุ๊บนอนหนึ่งคืนแล้วก็กลับมาอีกแล้ว <laughs> กลับมานอนกรุงเทพอีกแล้ว <laughs> ปิ้วปิ้วใช่ปิ้ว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  เป็นเสียงพวกเราจริงๆด้วยนะ Sad Cupid ปิ้ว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  แต่ร้องไม่เหมือนกันสักรอบ <laughs> เอาจริงมีความ T-pop มากใช่เพราะว่าพี่กอบเขาแบบว่ามา แบบ produce ให้อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่า มันก็มีหลายขั้นตอนแบบตั้งแต่ประชุมกันแบบอยากได้แนวไหนทุกคนเป็นแบบสไตล์ไหนเพราะว่าทุกคนก็แบบ คนนี้แบบอ่าน่ารักคนนี้แบบอุ๊ยน่ารักแบบโตหน่อยอะไรอย่างงี้แบบแซ่บๆอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าเอาลงเอามาแบบว่าเป็นเพลงที่มีความมีเดียมไม่ได้เร็วเกินไปหรือว่าแบบช้าเกินไปอะไรอย่างงี้ให้แบบว่ายังอุ๊ยฟังฟังออกอยู่แบบฟังทันอยู่ว่าแบบท่านี้ร้องว่าอะไรนะแบบท่าก็ยังเห็นชัดอยู่ว่าแบบเป็นท่าอะไรอะไรอย่างงี้ อุ๊ยมันมีความแบบความหมายนะว่าทำไมเราถึงเป็น คิวปิดในเพลงนี้ค่ะ <laughs> แล้วทำไมถึงต้องเป็น Sad Cupid รอฟังนะ พี อาร์ ใดๆนะคะ <laughs> ให้ทุกคนไปแบบอันนี้ก่อนทุกคนไปจินตนาการก่อนแบบว่า เราเราเปิดเราเปิดให้ทุกคนแบบได้คิดก่อนว่าอุ๊ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ให้ใช้ความคิดเห็นส่วนตัวได้เลยแล้วมาแชร์ได้ค่ะในแท็กแบบ Sad Cupid ก็ได้ ใช่ไหม Sad Cupid มีแท็กหรือยัง สร้างให้หน่อยเร็วสร้างให้หน่อย <laughs> แล้ววันนี้แบบพวกหนูเต้นค่ะละครใช่ไหมแบบตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่ได้รวมสิบหกคนนาน แล้วหนูแบบว่า ไปเต้นโรดโชว์มาแล้วก็ซ้อมแบบถือไมค์มาอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ ตายแล้วสับสน วันนี้ headset หนูหลุดด้วยอ่ะ หนูแบบทำไงดี อันร่วงแล้ว <laughs> แล้วก็เลยถือไว้แล้วก็แบบไม่เข้าได้ยังไง <laughs> แต่สรุปก็เลยเอาใส่กระเป๋ากางเกงไว้ ก็เต้นต่อ go go Sad Cupid happy happy ก็ดีใจครับ ดูแล้วไม่ sad เลย เฮ้ย คือเราก็แบบว่า อันนี้อยู่นะ คิดอยู่นะว่าเพลงนี้ต้องทำหน้ายังไง ต้องยิ้มแค่ไหน แบบความ sad มันก็ไม่ได้ sad ทั้งหมด เพราะว่าแบบ ห้ามใจบ่เคยอยู่เลย ตัวก็น่าฮักเกิน ก็มีความแบบชมว่าแบบ อุ๊ย เธอก็น่ารักเกินไปอะไรอย่างงี้ <laughs> เท่มาก The show must go on ใช่ คือแบบมันก็เคยเกิดเหตุการณ์แล้วแหละ แต่ว่าครั้งนี้แบบมันสายยาวมากทุกคนมันถึงพื้นแล้ว <laughs> หนูก็แบบ <laughs> เกยเกยขึ้นมา <laughs> ถ้าใครเห็นเป็นกำลังใจแบบทุกคนที่แบบเห็นตอนที่มันตกใช่ไหม เขาส่งสายตาแบบ เป็นกำลังใจให้หนูมากลุ้นแบบเก็บได้ไหม เอายังไงดี ถือไว้หรือเก็บหรือซ่อน <laughs> เขาแบบแถวหน้าแบบส่งกำลังใจมากแบบ สู้ๆ สู้ๆ ทำได้ ทำได้ เอ็ม วี ต้องน่ารักแน่ๆ อุ๊ย ส่วนตัวหนูตอนตอนถ่ายรู้สึกชอบนะ รู้สึกว่าแบบ ว้าว อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าโหสุดยอด <laughs> ไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวสปอยเยอะเกิน แต่แต่รับประกันได้เลยว่าแบบทุกคนแบบตั้งใจมากๆ ทั้งพวกเราสี่คน พี่ๆทีมงานอะไรอย่างนี้ เพื่อแบบว่าทำออกมาในรูปแบบแบบใหม่ๆให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างนี้ค่ะ เฮ้ยแต่หนูตอนถ่าย เอ็ม วี หนูก็รู้สึกแบบ feel good นะ แบบว่าหลายๆอย่างแบบ happy อะไรอย่างเงี้ย สวยด้วย สวยสวยรู้สึกแบบโอ้โหอะไรอย่างงี้ มีความแบบว้าว จริง ซึ่งแบบเอาจริงๆยังไม่เคย ยังไม่เคยทำแนวนี้ ใช่ หนู หนูโอเคนะ หนูชอบ ถือว่าอะไรใหม่ๆ คือวันตอนรับท่าวันแรกหนูแบบ <laughs> ไป ไป <laughs> แต่ก็พยายามเต็มที่เพราะว่าแบบคุณครูเขาแบบว่าสอนแบบใจเย็นมาก เขาแบบว่าเอ้ยร้องตามท่อนนะ แบบว่าท่าตามท่อนนะ แบบท่อนนี้ทำท่านี้ก็แบบร้องคำนี้นะอะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็สอน movement ว่าแบบท่านี้ต้องแบบต้องใช้ร่างกายส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาแบบว่าสอนดีมาก แล้วพอแบบ blocking มีปัญหาใช่ไหม เขาก็แบบว่าเอ้ยมันเป็นยังไงไหนลองมาแบบช่วยกันแบบแก้ไขซิแบบเคลียร์ซิอะไรอย่างงี้ แบบทุกคนแบบ เก่งมาก แล้วก็แบบรู้สึกตั้งใจมากๆ ก็เลยแบบอยากทำให้ออกมาดีเหมือนกันอะไรอย่างงี้ แต่วันนี้แบบหนูไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลยงาน busking อะ โอ้โอ เฮ้ยน้องขวัญเมื่อกี้แอบไปดูน้องขวัญมาด้วย <laughs> แอบไปดูน้องขวัญมา น้องขวัญคิดถึงพี่ไหม พี่คิดถึงน้องขวัญมาก เจอกันแบบแป๊บ <laughs> แล้วก็มากรุงเทพแล้ว <laughs> ขอบคุณที่ทำงานหนักนะ เจอกัน stage กับธนาบาตะนะครับ ได้ครับ stage ต่อแล้ว หนูจะสู้ๆพรุ่งนี้แหละ น้องขวัญช่วยพี่ด้วยนะ <laughs> Help me โอเค ตอนนี้หนูต้องถอด Color Con อุ้ย เก็บไว้ก่อน หนูต้องถอด Sad Cupid เก็บไว้ก่อน โอเค <laughs> แล้วก็เอาเพลงใน stage ทั้งหมด อุ้ยแต่ว่ามันก็จะมี stage บาง stage ที่แบบว่าหนูแบบแบ่งขึ้นกับเพื่อนด้วยนะอะไรเงี้ย เพราะว่าเราต้องแบบว่าแชร์กันอะไรอย่างงี้ หนูน่าจะขึ้นครึ่งหน้าค่ะ ฝากฝากมองมองแชมแชมครึ่งครึ่งแรกด้วยนะ แต่ unit หนูก็ยังขึ้นอยู่ แต่อยู่ที่ว่าขึ้น unit ไหนนะ จะทำเต็มที่ค่ะ <laughs> เป็น unit ใหม่อีกแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น เราเก็บครบครบยัง unit อะเหลือเหลือ unit หนึ่งที่ยังไม่ได้เต้นสักที จริง ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บ อยากเต้นนะ unit นั้น แต่ยังไม่บอกเดี๋ยวทุกคนรู้ ต้องมาดูเอง ขึ้นโซฟาไหมเคยขึ้นแล้ว เคยขึ้นแล้วโซฟา <laughs> โอเค ทุกคนไม่บอกหนูเลยว่าตอนนี้มัน <laughs> เที่ยงคืนแล้ว <laughs> เที่ยงคืนแล้วอ่ะ แวะมาเท่านี้มาแบบ recap สั้นๆ แล้วก็มาฝากแชร์คิวปิด แล้วก็เสื้อเหมือนขายแล้วปะ ไหม เหมือนเขาบอกมี merchandise แล้วก็เหมือนเหมือนครั้งครั้งเนี้ยเป็น เอ็น เอฟ ซี เหมือนกันแบบว่ามีลุ้น fansign ด้วยใช่ไหม ฮีฝากด้วยค่ะ ฝากด้วยนะ พวกเราจะเต็มที่ค่ะ ฝากสนับสนุน พวกเรา unit Sad Cupid ด้วยนะ นี่ วันนี้เท้าที่เจ็บโอเคไหมเป็นห่วงนะ เจ็บขึ้นเป็นพักๆ แต่ว่าก็โอเคขึ้นเยอะมาก หนูแบบใช้ชีวิตกับน้องได้แหละ <laughs> เจอกัน บ๊ายบาย Good night ค่ะ บ๊ายบาย อุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะ วันนี้เหลืองอ่อยมาตั้งตัวหนึ่งแน่ หายเหนื่อย หายเหนื่อย เย่ เย่ หนูรู้สึกหายเหนื่อย <laughs> ไปเจอกันวันนี้หนูไปกินข้าวกับพี่คณิงมาด้วย เก็บไว้ เก็บไว้ในในนี้ในนี้ในไลฟ์นี้ ว่าวันนี้แบบทำอะไรบ้าง อุ้ยในอนาคตเราเปิดดูแล้วก็จะแบบว่าอุ้ยวันนี้เราทำอะไรบ้าง <laughs> ใช่วันนี้ไปกินข้าวเป็น เป็นซุกี้เหรอ เป็นบุฟเฟ่ไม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 ่ใช่บุฟเฟ่เป็น à la carte ชื่ออะไรเป็นร้านอาหารจิ้ม จุ่มจุ่มจุ่ม กินกินกิน <laughs> ขอบคุณค่ะไว้เจอกัน ขอบคุณทุกคนที่อยู่ในไลฟ์นี้ด้วยที่ยังไม่นอนอยู่เป็นเพื่อนหนู ขอบคุณของขวัญครับ นี่หนูแบบทำหัวใจไว้ตรง ตรง นี้มีแบบมีคนดูแล้วก็มีของขวัญมีดาวด้วย แล้วก็เน็ตสีเขียวของหนูภูมิใจมาก อ้า ไปแล้วบ๊ายบาย Good night บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย วันนี้พักผ่อนเยอะๆนะ ตากฝนก็อย่าลืมกินยาดูแลตัวเองด้วยนะ ฝนตกนิดนึง แล้วก็แดดออกก็แบบอากาศร้อนเพราะคนเยอะมาก เจอกัน stage ค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย ปั๊บปุยปั๊บปุยปั๊บปุยมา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 